สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องและก็เอฟซีทุกคนทุกท่านเนาะค่ะเนาะ
หมดเลย มันมาสร้างมาล่ากู
ที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ วันนี้ ค่อยได้มาอยู่ที่บ้านเซิงดอยบ้านเกิดเมืองนอนของค่อย มาเกี่ยวข้าวซอยแม่พี่น้องเอ่ย ที่บ้านเซิงดอย แต่ว่าของค่อยกับท่านได้แล้ว แต่ว่าสรุปมา ขึ้นน้ำแม่หลาย พักเทงพี่น้องพักเทงกินข้าว อาหารมีละอันได้แนวได้ มีตำหุ่งต้มควายน้อยพี่น้อง อันละแนวน้องเจนนี่พร้อม น้องเจนนี่ก็มาเกี่ยวข้าวนำได้ชุดสีชมพูนะพี่น้อง
อ่ะยิ้มสวยหน่อยลูก ยิ้มสวยหน่อยค่ะ
มาเด้อจ้าเด้อมากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
หลานสาวน้อย
ตำหูก็แซ่บแซ่บ
สาวน้อย สาวน้อยบ้านหน้า
หลังจากที่พระเดียวเกี่ยวข้าวตัดแต่เช้าละ
ตำหูเฮิบ
ไว้แล้วก็พระเดียวพักเท้งมานี่พักเท้งกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็ พักบ่ายก็ลุยต่อพี่น้องเอ้ยเกี่ยวอีก พอแล้วค้ำพอแล้วประมาณห้าโมง
ผู้ใดวางก็มาซอยในเด้อครับ
<laughs>
ยังหลายอยู่เขาน่ะ
แสนซักกันแล้ว เอฟซีหลายได้กับโบเอิญมา
ยังสองทงผม
ละวานละวาน
แสนซัก
ละบ้าน
เอฟซีแสนซัก
ละบ้านเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องเด้อมาซอยแน่
ต้มไก่ให้กินหรอก
มาซอยแม่ใจเกี่ยวข้าวได้นี่แม่ใจอัน เกี่ยวผู้เดียวเนาะ หลายมื้อแล้วเกี่ยวผู้เดียววันนี้ ลูกเต้าก็พร้อมเพลงแห้งหน้าเดียวมื้อนี้
ตำหุ่งกับมะหุ่งเหลือง
มาเกี่ยวซอย ก็กินข้าวกินน้ำหอมผ้าเพิ่น ก็
ตำหูกับโจร
ถึงเฮิงจึงได้มาเนาะ
ยืดมองเสียงก็อวยมองแบบ มองให้ว่า
ประมาณสี่ห้าโมงแรงเขาก็ได้ได้เดินทางกลับพุ่นแล้วบ้านอุ่น
ไม่ยังแม่
ยังหุ่นเงา
ดงพุ่นแล้ว
คนที่มาก็กินกับสูตรเฮา
อันนี้เป็นบ้านเกิดเมืองนอนของค่อย
อืม
มามาพี่น้องกินข้าวน้ำกันมา
กลายเป็นเครื่องย่างเลยบ่นะ
เออเป็นครึ่งชั่วโมงก็ได้อันก่อนเป็นชั่วโมงก็ได้
มันได้อยู่หลาย
มันก็แล้วแต่
ยิ้มในแม่ลูกยิ้มใส่กล้องหันยิ้มไหนยิ้มไหน
โทรศัพท์เฮาอึด โทรศัพท์ไม่อึดก็อัดบ่ได้
<laughs> เราจะกลัวนะ
อ้าวลุยลุยลุยกินก้อนกินก้อน
หลานสาว
เด้อมา
ขอ
น้อย
เด้อต้มควายน้อยควายน้อย
อนุญาต
ต้มควายน้อยนะ
ต้มควายน้อยเนาะอย่างคักเลย
อ่า
กินข้าวร่วมญาติมื้อนี้นะมาซอย
แซ่บค่ะ ตำหูเฮิบ
แต่แซ่บเลยตำหุ่
แม่ใจเบิด
ขอคุยคำใหญ่ๆพ่อแม่พี่น้องเลย
งตำหุ่งเฮิมพี่น้องเอ้ย
แซ่บแซ่บแซ่บตำหุ่ง
ตำหุ่งกับเม็ดกระถินหลายๆ
แม่ใจก็กินข้าวแซ่บเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้ยแซ่บ
อ๋อแซ่บ
พร้อมหน้าพร้อม
ขนาด
แซ่บแซ่บ
ตาลูกหลาน
เห็นลูกหลานหลายกินแซ่บ
อร่อยเลยลูกหลายดีใจหลายกินข้าวค่ำฮักกับปัน
อืม แข็งแรงอยู่แม่ใจกะเจ็ดสิบกว่าแล้วก็ยังแข็งแรงอยู่ นี่ก็เอ้ยสาวหน้าพะเลาะอันนี้ก็ อันนี้ก็
พี่จะใส่กล้อง
แสนซักเด้อโสดครับ
คนผู้ไทยเนาะ
โสดโสดโสดสู้
<laughs> สดสู้
สาวหน้าพาเลาะสวัสดีค่ะ
อันนี้สาวนาพะเลาะ
มากินข้าวกับน้องสาวกับแม่จ้า
ดีใจหลายคอยกับมันนี้ ขออนุญาตกินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ ขอจบคลิปไว้จำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าค่อยพอกันเด้อขอบคุณหลายๆสามกด ตามที่พี่น้องติดตามกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณเป็นอย่างสูง
อืมน้ำมีความจริงเลย
ขอบคุณค่ะ
เขามาแนะนำซื้อเขา